เวียดนามถึงกับอึ้ง หลังซีเกมเวียดนามอยู่อันดับท็อป แต่ตั๋วโอลิมปิกกลับตามหลังประเทศไทย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง MJ Comment ก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณครับ สำหรับประเทศไทย คว้าโควต้ากีฬาโอลิมปิกปารีสเกิน สี่สิบ คนแล้ว หลังสิ้นสุดการแข่งขันมวยสากลระดับโลก เพื่อคัดเลือกไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบที่สอง ประเทศไทยและฟิลิปปินส์คว้าตั๋วโอลิมปิกเพิ่มอีก สอง ใบ ในขณะที่เวียดนามได้มาเพิ่มอีก หนึ่ง ใบ จากนักชกหญิง ในช่วงโค้งสุดท้ายของเดือนมิถุนายน ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมาก สำหรับการกีฬาเวียดนาม ในการบรรลุเป้าหมายคว้าตั๋วโอลิมปิกปารีส สิบสองถึงสิบห้า ใบ การแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกสำหรับกีฬาหลายประเภทยังไม่สิ้นสุด สำหรับกีฬาของเวียดนามคาดว่าจะได้เพิ่ม สองถึงสี่ ใบ จากยิงธนู หนึ่ง ใบ ยูโด หนึ่ง ใบ ว่ายน้ำ หนึ่ง ใบ และกีฬา หนึ่ง ใบ เดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามกันดูบ้างนะครับ ว่าแต่ละท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ ไปเริ่มกันที่ท่านแรกครับ ซึ่งท่านแรกก็ได้กล่าวไว้ว่า ซีเกม กีฬาระดับหมู่บ้าน เวียดนามยังคงเป็นอันดับหนึ่ง แต่ในโอลิมปิกเกม เวียดนามเก่งกว่าแค่ลาวกับกัมพูชา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ผู้นำด้านวงการกีฬาให้ดูจากข้อมูลนี้ แค่นี้ก็รู้แล้วว่าคุณอยู่ในตำแหน่งไหนในภูมิภาค ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ วงการกีฬาเวียดนามกำลังตกต่ำ ความคิดเห็นท่านต่อไปครับ มองดูเวียดนามแล้วรู้สึกเหนื่อยหน่าย จงมองดูประเทศไทยแล้วก็เรียนรู้ หลังจากนั้นก็มีคนเข้ามาตอบกับคอมเมนต์นี้ว่า อย่าไปเปรียบเทียบกับไทยเลย แค่เปรียบเทียบกับสิงคโปร์ พวกเราก็ตามหลังไปไกลแล้ว ประเทศของพวกเขามีประชากรแค่สองล้านคน แต่พวกเขายังดีกว่าพวกเรามาก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ คาดว่าโอลิมปิกปารีส เวียดนามจะไม่ได้เหรียญใดๆเลย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ภายใต้การบริหารของผู้นำที่ไร้ความสามารถ เวียดนามเหมาะที่จะอยู่ในบ่อประจำหมู่บ้านร่วมกับลาวและบรูไนเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เบอร์หนึ่งซีเกม แต่พอไปโอลิมปิกทำไมดูเจียมเนื้อเจียมตัวจัง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เลิกเล่นซีเกม แล้วหันมาเน้นในกีฬาโอลิมปิกและเอเชียนเกมเถอะ แต่มันคงไม่เกิดขึ้นหรอก เพราะว่ามัวแต่ลุ่มหลงกับความสำเร็จในรายการระดับหมู่บ้าน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ นี่คือสิ่งที่ทำให้พวกเรารู้ว่า พวกเราอยู่ในระดับไหนในอาเซียน ในด้านกีฬา ไม่ใช่ดูว่าประเทศไหนได้เหรียญรางวัลมากที่สุด นี่คือความจริงที่ว่าพวกเราอยู่ในตำแหน่งไหนในอาเซียน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ในภูมิภาคอาเซียนมักจะอยู่ในอันดับท็อป แต่พอออกไปนอกอาเซียนมักจะพ่ายแพ้อย่างน่าอนาถ เป็นการลงทุนที่ไม่ถูกจุดเลย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ประเทศไทยพวกเขามองไปที่โอลิมปิก ส่วนอึ่งอ่างที่นี่ต่างพากันร้องและเต้นระบำในบ่อประจำหมู่บ้านหลังฝนตก เพื่ออวยยศซึ่งกันและกัน แล้วก็ออกไปสัมผัส เรียนรู้และท่องเที่ยวฟรีจากเงินภาษีของประชาชน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ดูแล้วน่าจะมีบางอย่างผิดปกตินะ ซีเกมครั้งล่าสุดพวกเราอยู่ในอันดับหนึ่ง แต่ทำไม ทำไมนะ ทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เวทีนี้แสดงให้เห็นถึงคุณภาพของนักกีฬาในแต่ละประเทศอย่างชัดเจน พวกเราอยู่แค่ในระดับกลางๆของหมู่บ้านเท่านั้น แต่บางครั้งก็ตะโกนแหกปากอย่างกับตัวเองเป็นราชา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ วงการกีฬาภายในประเทศยังไม่พัฒนาสมกับที่ลงทุน ผู้นำในวงการกีฬาควรจะรับรู้และโกงกินแต่พองาม ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซีเกมมักจะอยู่ในอันดับท็อปสามเสมอ แต่ตั๋วโอลิมปิกอยู่ในอันดับท็อปหก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ดูแค่สิงคโปร์ก็รู้แล้วว่าพวกเขามีความคลาสมากแค่ไหน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ อันดับมันสะท้อนถึงสถานการณ์ของวงการกีฬาภายในประเทศได้อย่างชัดเจน พวกเรากำลังถดถอยในกีฬาโอลิมปิก ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ หากพวกคุณมัวแต่ลุ่มหลงกับความสำเร็จในการแข่งขันระดับหมู่บ้าน เมื่อพวกคุณไปถึงระดับเอเชียและโอลิมปิก พวกคุณก็จะได้รู้ซึ้งทันที ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ โอลิมปิกเป็นเพียงเวทีสำหรับการเรียนรู้ เวทีใหญ่ต้องซีเกมเท่านั้น ซึ่งมีกีฬาสำคัญอย่างลูกแก้วและลูกขนไก่ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าวงการกีฬาของประเทศไหนแข็งแกร่งที่สุดในภูมิภาคอาเซียน ขอให้ผู้บริหารในวงการกีฬาของพวกเรามีสุขภาพที่ดีกันทุกคน นั่งอยู่แต่ในห้องแอร์เย็นฉ่ำ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเวียดนามอยู่ในตำแหน่งไหนในอาเซียน มันช่างน่าอนาถเมื่อเทียบกับไทย สิงคโปร์และฟิลิปปินส์ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เวียดนามไม่ได้ส่งเสริมกีฬาโอลิมปิก แต่ยังคงต้องการผลแพ้ชนะในอาเซียน ที่ประกอบไปด้วยกีฬาบ่อน้ำในหมู่บ้านเพื่อความบันเทิง ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ นี่คือการประเมินความเป็นจริง เห็นได้ชัดว่าประเทศไหนในอาเซียนที่แข็งแกร่งหรืออ่อนแอในด้านกีฬา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ มันช่างน่าเศร้าจริงๆ ซีเกมเป็นตัวท็อป แต่พอไปโอลิมปิกกลับสู้สิงคโปร์ไม่ได้ด้วยซ้ำ ผู้บริหารในวงการกีฬากำลังคิดอะไรกันอยู่ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เมื่อไหร่ที่ประเทศของพวกเราสามารถกำจัดความคิดในเชิงลบต่อวงการกีฬาได้ ฉันเชื่อว่าพวกเราก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าประเทศไทย ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เวียดนามเข้าร่วมการแข่งขันรอบคัดเลือกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เพราะพวกเขาอยากจะกลับมาเป็นหัวหน้าแก๊งประจำหมู่บ้าน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ บ่อประจำหมู่บ้านคือเวทีที่เหมาะสมที่สุดสำหรับพวกเรา แต่เมื่อออกไปสู่เวทีโอลิมปิกก็จะรู้เองว่าพวกคุณอยู่ณจุดไหน ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ เวียดนามเวลาแข่งขันชิงเหรียญทองซีเกมเป็นเหมือนกับตัวพ่อ แต่พอไปแข่งขันในกีฬาโอลิมปิกเป็นเพียงแค่ลูกหลานเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ฉันรู้สึกเบื่อเวียดนามมาก ไม่ยอมลงทุนในกีฬาโอลิมปิก แต่รายการระดับหมู่บ้านกลับสนับสนุนอย่างดี ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ตารางนี้เป็นการประเมินความสำเร็จด้านการกีฬาของภูมิภาคอาเซียนได้อย่างแม่นยำ ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ พวกคุณจะพัฒนากันได้ยังไง ถ้าหากมัวแต่กินเงินรางวัลและงบอาหารของนักกีฬา ความคิดเห็นท่านต่อไปนะครับ ซึ่งท่านนี้ก็เป็นท่านสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเขากล่าวไว้ว่า ซีเกมคือเบอร์หนึ่งของอาเซียน แต่พอไปเอเชียนเกมและโอลิมปิกกลับอยู่ในอันดับ ห้าถึงหก ของอาเซียน ก็จบลงไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้สำหรับท่านที่เข้ามาชมคลิปนี้ สามารถแสดงความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้ไปใต้คลิปกันได้ คลิปนี้ถ้าแอดพูดผิดหรือใช้คำผิดก็ต้องกราบขอโทษ คลิปนี้แอดขอตัวลาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ